ถ้าทานชากับแคปซูลนานๆจะมีผลกับตับและไตไหม
ถ้าเป็นสมุนไพรเดี่ยวๆชนิดเดียวนะคะ มันจะทำให้ตับและไตทำงานหนัก ถ้าสมมติ ร่างกายพี่อยู่สมดุลอย่างนี้นะคะ พี่ไปกินรางจืด รางจืดไม่เป็นยาเย็น กินยาเย็นเดี่ยวๆชนิดเดียว
ยาเย็น
ก็จะเย็นเย็นเย็นอย่างเงี้ยค่ะ เลือดข้างในพี่จะแข็ง ตับไตพี่จะเป็นก้อนเป็นแข็ง เลือดมันจะไหลเวียนไม่ดี ดังนั้นเนี่ยตับไตพี่เหมือนโดนน้ำแข็งน็อกไว้อะมันจะเป็นก้อน มันจะทำงานไม่ได้นะคะ ตับไตมันจะทำงานหนัก อันนี้คือลักษณะตกค้างต่อตับไตทำให้อุณหภูมิร่างกายเราเปลี่ยนเราเสีย ตับไตมันจึงไม่อยู่ในสมดุลอ่ะ เย็นเกินไปร้อนเกินไปมันจึงเกิดอาการอักเสบ ภู่หลานไม่ใช่ยาเดี่ยว มันมีใบเตยเจียวกุหลาน
ใบเตย กุหลาน
พลูคาว ใบบัวบก เป็นส่วนผสมหลักนะคะ แต่จะมีวิธีของแพทย์แผนไทยสตุประสาทฆ่าพิษยานะคะทำให้มันเป็นสูตรสมดุล ดังนั้นเนี่ยภู่หลานยุ้ยเทสมาแล้วนะคะ 1-2 ปีติดต่อกันไม่เป็นไร แต่ว่าต้องกินกินหยุดหยุดบ้าง ไม่ต้องกินทุกวัน มันเป็นสูตรสมดุลนะ แต่อยู่ที่ลูกค้าว่าเข้าใจวิธีการชงหรือต้มไหมนะคะ กินระยะยาวได้ค่ะ กินได้ต่อเนื่องเลยตลอดชีวิต ถ้าสมมุติว่าพี่กินแล้วหายแล้วนะคะ พี่ก็กินแค่อาทิตย์ละครั้ง2ครั้งไป เพราะร่างกายของเราอะค่ะ มันรับอาหารจากข้างนอกนะคะ พิษเข้ามาทุกวันอยู่แล้ว สารกันบูดเข้ามาอยู่แล้ว ยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้ค่ะ เข้ามาอยู่แล้ว ดังนั้นกินกินไปนะคะ แต่ไม่จำเป็นต้องกินทุกวันเนาะ กินได้ต่อเนื่องค่ะ ไม่มีปัญหาตกค้างตับและไต ในกรณีที่เข้าใจในการชงนะคะ ถ้าชงผิดนะคะ เข้มไปแล้วก็กินอย่างนั้นเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่ามันเสียสมดุล ตับไตมันจะทำงานหนัก แต่ในตัวของมันเนี่ยไม่ตกค้างค่ะ เป็นสมุนไพรไม่มีสารสกัด ไม่มีสเตียรอยด์อะไรนะคะ ตามนี้